ครับ สวัสดีครับ ตี้สะพานใหม่นะครับ วันนี้มีงานทำสีเสร็จออกมาอีกสองชุดนะครับ ก็เป็น Honda แอล เอส นะครับ ปี เก้าห้า สีแดงขาว แล้วก็จะมีนี่ก็จะเป็นตัวชิ้นงานนะครับ เป็นหน้ากาก เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ก็จะเป็นชุดท้ายนะครับ ก็จะพยายามเก็บงานให้ให้ได้ดีที่สุดนะครับ แต่ก็เป็นงาน handmade นะ ไม่ได้เนียบเหมือนโรงงานครับ แต่ก็พยายามเก็บให้ดีที่สุดละก็จะมีแค่บางโคนนะครับ ที่ต้องแก้ไข บางโคนไม่ดูไม่เรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นของสมายนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ สติกเกอร์เคลือบให้นะครับ เคลือบยากครับ แต่ก็เคลือบให้นี่ครับนี่จะเป็นบังลมตัวในนะครับในคลิปจะอาจจะเห็นมันดูสีน้ำเงินนะครับ สีจริงจะเป็นสีเขียวๆนะครับ สีแบบใกล้เคียงของแท้ครับ สติกเกอร์เคลือบให้ทุกชิ้นครับนี่ครับ เสร็จเรียบร้อยไร้ตำหนิครับมารับกลับบ้านได้เลยนี่นะครับ ฝากกดติดตามใน YouTube นะครับ งานสีระบบ สอง เค ตี้สะพานใหม่ ทนเบนซิน ทนเคมีได้นะครับ สวัสดีครับ